สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom ค่ะ วันนี้นะคะหม่ามี๊จะมาไต่ rank ค่ะทุกคนเพื่อที่จะเก็บเวลไปเรื่อยๆนะคะ คือไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็เลยมาเข้า Cookie Run Kingdom อันนี้เพื่อจะมาไต่ rank ค่ะ ก็ สนุกดีนะคะ เป็นเกมน่ารักน่ารัก ถ้าใครยังไม่ได้โหลดก็โหลดมาเล่นกันเลยนะคะ เกมนี้น่าจะจอยกันด้วยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะทำการเก็บ rank ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้กำลังแบบว่าไต่ rank หลายๆเกมนะคะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่หม่ามี๊มาไต่ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแบบเราเบื่อเกมนู้นก็มาเล่นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สลับกันไปค่ะ ค่ะวันนี้ก็เก็บมาได้ถึง Silver 3 นะคะ ก็เดี๋ยวไปเก็บต่อคราวหน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย